เนี่ยค่ะ เราเข้าไปที่เพจเราใช่ไหมคะ เราจะเอารูปไปนะคะ ไว้เป็นอัลบั้มนะคะ เวลาคนที่เขาเข้าไปดูในเพจเราเนี่ย เขาก็จะได้เห็นสินค้าตัวอื่นๆด้วยนะคะ เข้ามาที่เพจใช่ไหม แล้วเราก็จะมีหมวดหมู่ตรงเนี้ยค่ะ ให้เรามากดที่รูปภาพ มันก็จะมีหมวดอัลบั้มอย่างนี้ใช่ไหมคะ ให้เรากดบวก เราก็สร้างชื่อเมื่อกี้นกโหลดสินค้ากาแฟท่านชายไว้ กาแฟท่านชาย so in one เนาะ แล้วก็กดบันทึก มาแล้ว แล้วเราก็กดเข้าไป บวกเพิ่ม เห็นไหมคะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ เราก็เลือกเลย จริงๆอ่ะค่อยๆโพสต์ก็ได้ แต่ว่าอ่ะเราก็อยากจะแบบทีเดียวเนาะ เนี่ย แล้วเวลาวันไหนที่เราอยากจะโพสต์เป็นภาพเดี่ยวภาพคู่ หรือเป็นโพสต์เป็นแบบอัลบั้มให้คนสนใจเราก็ค่อยโพสต์อีกทีได้ อันนี้ บันทึก แบบนี้ ถ้ามีข้อมูลสินค้าก็สามารถที่จะลงรายละเอียดได้เหมือนกันนะคะ อันนี้คือทำให้ดูก่อน ประมาณนี้ค่ะ ดูซิว่ามันเข้ามาหรือยัง มันน่าจะโหลดอยู่นะ ไปหน้าหลักก่อน ชึบมาแล้วแน่เลย อุ้ย นี่ค่ะ ถ้าเรามีแบบข้อมูลแบบว่ารายละเอียดสินค้าเราก็ลงได้เป็น Word อะค่ะ อันนี้ก็จะประมาณนี้ ถ้าคนสนใจเขาก็จะแบบ เฮ้ย มาดูที่อัลบั้มสิ ปึ้ง เห็นไหม เขาก็จะมาดูแบบ ดูสินค้า ดูรีวิวอะไรต่างๆ อย่างเงี้ยได้ แล้วก็ เห็นไหม มันก็จะมีแบบตำแหน่งร้านค้าด้วย ร้านค้านกจะชอบทำในคอม มันจะทำสะดวกกว่านะคะทุกคน เนี่ย เห็นไหม แล้วก็ลงรูปลงอะไร เอาไว้ให้คนแบบว่าเข้ามาคลิกอ่านได้เลยว่ารายละเอียดมันเป็นยังไง เนี่ยแบบนี้ค่ะ เนี่ยดูว่าสินค้าเรามีกี่ตัว ถ้าคนสนใจเขาก็จะแบบทักเรามา ประมาณนี้นะคะ สามารถเชิญเพื่อนให้มากดถูกใจเราได้ด้วยนะจ๊ะ ประมาณนี้ แล้วก็มีแบบว่าเขาเรียกนะ ปักหมุดโพสต์ปะ เนี่ยบันทึกไว้ด้านบนอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยบันทึกไว้ด้านบน แล้วก็สามารถที่จะเอาแบบว่าข้อมูลแบบเจ๋งๆอะแบบทีเดียวแบบรู้เรื่องนะคะ ให้เขาอ่านได้ไปเลย ประมาณนี้ค่ะ